กินไม่ได้นะครับวันนี้2.2โลดครีบมันก่อนตาสีแดงสวยมากครีบมันเนี่ยแดงโล,ลตาใสมากดูกหน้าตา่นีิย จะขอดเก็ดแล้วเดี๋ยวมาชิมแหละเนื้อดูจริงี่มันเหมือนปลาทองเลยนะเนี่ย

ตรงนี้เดี๋ยวต้องทำขัดสาดหน่อยนีไ่ได้ได้มาได้ในตรงพวกื่องในมัน,นมันอาวทวนี่น่าจะเป็นไข่มัน oh, no เดี๋ยวล้างให้ทำความสะอาดพรอมน Park, running playing in the park trying to find your favorite spot go catch that stick On, My dear buddy, it's time for back. Don't you dare okay. to run away. Sons are up to me, can't I've got a day, please hurry. Up. โต๊กดีก็จะได้ชี้เงินติดมาด้วยเนื่อจากหนังมันค่อนข้างจะเหนียวเดี๋ยวเราจะทำให้หนังกินได้โดยการเทน้ำซุปลา่งไปแป๊บเดียวนนี้ร้อนมาก Thank <laughs> you. Cs <laughs>